สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับปอยอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่รถบ้านมือสอง mc เก้าสิบเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ วันนี้ปอยจะมาแนะนำรถเข้ามาใหม่นะคะ ใครที่มองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานสักคันนะคะ คันนี้บอกเลย ถูกมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าคะฟังให้จบคลิปนะ อย่าเพิ่งจากไปไหนนะคะ บอกเลยถ้าลูกค้าคนไหนที่ได้ฟังจนจบคลิปนะคะ คุ้มมากๆคันนี้แล้วที่สำคัญไมล์วิ่งมาน้อยมากเลยสำหรับ Toyota Hilux Revo ตัว J Plus คันนี้มีมาไม่บ่อยมีมาแค่หนึ่งคันเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครเร็วก่อนได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปอยจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะนี่เลยนะคะ ข้างหน้าของเขานะคะลูกค้าขาสัญลักษณ์ Toyota นะคะน่าจะเป็นล็อกโคแบบนี้นะคะ กับปี สองพันสิบแปด ตัว J Plus นั่นเองนะคะ ตัว J Plus นะคะลูกค้าขาเบรก เอ บี เอส คันนี้ก็มีอ่ะเราซูมให้ดูเลยน็อตฝากระโปรงไม่มีการถอดงัดแงะอะไรทั้งสิ้นนะคะ อ่านี่ค่ะหน้าเดิมๆนะคะ รอยอาร์คจากศูนย์ยังอยู่ทุกจุดทุกซอกทุกมุมจริงๆ คุณลูกค้าสามารถเข้ามา test drive ได้เลยนะคะ ที่ mc เก้าสิบเก้า เรามีรถหลากหลายให้คุณเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆ mc เก้าสิบเก้า อยู่เรียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานี ปากทางลำลูกกาคลองเจ็ดเข้ามา ห้า กิโล มาไม่ถูกยังไงก็โทรมาสอบถามข้อมูล นะคะ หรือว่าเส้นทางได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า ห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่ห้า หรือ ศูนย์สอง เก้าศูนย์สี่ สองแปดแปดสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Revo ตัว J Plus ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้ากับ Prerunner นะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นั่นเองนะคะ สีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์นะคะ บอกเลยสวยกิ๊บมากนะคะ สวยกิ๊บจริงๆนะคะ ใครที่มองหารีบๆเลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามือสองมีหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ นี่นะคะ คือคันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้กดติดตามปอยนะคะ ติดตามไว้เลยนะคะ คุณได้โปรโมชั่นดีๆ ได้ราคาถูกๆ อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะ ดูสิน็อตนะคะน็อตไม่มีการถอดงัดแงะนะคะ ค่าถอดมาก็คือเขาต้องเอาไปเก็บสีหรือทำนะคะ รอยอาร์คเนี่ยเมคอาร์คเนี่ยยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้า นะ นี่เลย รถเนี่ยสภาพเดิมทุกชิ้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัว J Plus นะคะ ปี สองพันสิบแปด กับเกียร์ธรรมดาเครื่อง สองจุดสี่ นั่นเองนะคะ นี่เลยสามารถเสียบ ยู เอส บี อ่าแล้วก็รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีถุง <laughs> ถุงลมนิรภัยเออนะถุงลมนิรภัยนั่นเองสองใบนั่นเอง ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวพลอยจะให้ดูในส่วนของเลขไมล์นะ เห็นไหม อ๋อมันไม่ค่อยเห็นเนาะมันอ่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโล โอ้แม่เจ้า ไม่วิ่งมาน้อยจริงๆนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจจริงๆ รีบเลยนะคะ สินค้ามีหนึ่งคันนะคะอ่ะสินค้ามีหนึ่งคันนะคะ รีบๆมาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยอะ ท้ายสุดนะคะ ขอแจ้งราคาอีกทีหนึ่งสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะ กับตัว J Plus ปี สองพันสิบแปด ในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ปอยไม่ขายราคานี้นะคะ อยากจะให้ลูกค้ามีรถไปใช้นะคะ เพื่อต่อยอดธุรกิจนะคะ ลดทันที สี่หมื่น บาทเลยจ้า สี่หมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้ราคานาทีทองเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขอย้ำอีกทีนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดจะผ่อนเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อยแปด บาท อันนี้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ แต่ถ้า เจ็ดสิบสอง งวดจะผ่อนเดือนละ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก นั่นเอง แต่สำหรับลูกค้าที่มีงบดาวน์นะคะ พอดาวน์ได้นะคะ สามารถวางเงินดาวน์ได้ ค่างวดจะลดลงมาหมื่นละ สองร้อย แสนละ สองพัน สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ที่ชมจบคลิปนะคะ บอกเลยคลิปนี้คุ้มมากๆนะคะ กับรถเจ้า Toyota Revo ชอบ